เลขดับบนทุกหลักงวดนี้1มีนาคม65คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูแนวทางเลขดับบนนะครับงวดนี้ มาดูใบแรกนะครับ แนวทางเลขดับบนทุกหลักของแอดใบนาน งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก3นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้ แอดใบนาดนะครับให้ดับบนทุกหลักงวดนี้ให้ดับบน0นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน0ของแอดใบนาด ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์ต้นนะครับ งวดนี้นะครับอาจารย์ต้นให้ดับบนทุกหลัก0นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน0ทุกหลักของอาจารย์ต้นนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์สมม่อนชิโร่นะครับ หรือให้เด่นบนแต่ไม่มานะครับงวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก3นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์สมม่อนชิโร่นะครับ ให้เด่นบนแต่ไม่มานะครับงวดนี้ให้ดับบน1นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน1ของอาจารย์สมม่อนชิโร่ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลัก ของนกแก้วนะครับงวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก6ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้ดับบนนกแก้วนะครับให้ดับบน1นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน1นะครับ ของนกแก้วนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์พลอยลี่นะครับหรือเจ้าสัวพันล้าน VP งวดที่แล้วนะครับอาจารย์พลอยลี่ให้ดับบนทุกหลัก6นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์พลอยลี่นะครับ ให้ดับบนทุกหลัก1นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน1ทุกหลักนะครับของเจ้าสัวพันล้าน VP ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักของอาจารย์ญาธิป งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ญาธิปให้ดับบนทุกหลัก0นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ญาธิปนะครับให้ดับบนทุกหลัก2นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน2ทุกหลักนะครับของอาจารย์ญาธิป ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของเรียกฉันว่านางพญา งวดที่แล้วนะครับจารย์ให้ดับบนทุกหลัก0นะครับดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้เรียกฉันว่านางพญานะครับ ให้ดับบนทุกหลัก4นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน4นะครับ ของเรียกฉันว่านางพญา ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดนนซีนะครับงวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก3ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้ แอดนนซีนะครับให้ดับบนทุกหลักงวดนี้ให้ดับบน4นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน4ทุกหลักนะครับของแอดนนซีนะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดสายลมเหนือ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับบนทุกหลัก2นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดสายลมเหนือนะครับให้ดับบนทุกหลัก4นะครับวันนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน4ทุกหลักนะครับของแอดสายลมเหนือ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของผังเลข งวดที่แล้วนะครับผังเลขให้ดับบนทุกหลัก2นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้ผังเลขนะครับให้ดับบนทุกหลัก งวดนี้ให้ดับบน6นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน6ทุกหลักของผังเลขนะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักของแอดเก้ งวดที่แล้วนะครับแอดเก้ให้ดับบนทุกหลัก8ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดเก้นะครับให้ดับบนทุกหลัก6นะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน6ทุกหลักของแอดเก้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของอาจารย์นิธิณเมืองย่านะครับงวดที่แล้วนะครับอาจารย์นิธิให้ดับบนทุกหลัก8ดับผ่านนะครับหวยออกบนงวดที่แล้วออก597ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์นิธินะครับให้ดับบนทุกหลักงวดนี้ให้ดับบน7นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับดับบน7ทุกหลักของอาจารย์นิธินะครับณเมืองย่า ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับบนทุกหลักนะครับของแอดจอย งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก7หลุดนะครับงวดที่แล้ว หวยออกบน597ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดจอยนะครับให้ดับบนทุกหลัก7นะครับ ให้ดับบน7เหมือนเดิมนะครับวันนี้ของแอดจอย เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10หน่วยบนนะครับ ของอาจารย์นาคิโนนะครับงวดที่แล้วอาจารย์นาคิโนให้ดับ10หน่วยบน5ดับผ่านนะครับหวยออก10หน่วยบนงวดที่แล้วออก97ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์นาคิโนนะครับให้ดับ10หน่วยบนงวดนี้ให้ดับ7นะครับ ไม่มี7มาหลัก10หลักหน่วยบนนะครับงวดนี้ของอาจารย์นาคิโน เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ2ตัวบนนะครับ10ชุดของอาจารย์9งวดที่แล้วนะครับหวยออก2ตัวบนออก97อาจารย์9ก็ให้ดับ2ตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์9ให้ดับ2ตัวบนมา 0 0 1 3 2 6 3 9 4 2 5 5 6 8 7 1 8 4 แล้วก็97นะครับ อาจารย์ให้ดับ2ตัวบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับก็เรียกดับ2ตัวบนนะครับของอาจารย์9ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ2ตัวบนสายแข็งนะครับของอาจารย์ธนกร อาจารย์ธนกรก็ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ5งวดแล้วนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับ งวดที่แล้วหวยออก2ตัวบนออก97อาจารย์ก็ให้ดับ2ตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ธนกรให้ดับ2ตัวบนมา 07 80 58 48 98 29 28 91 63 31 40 78 68 16 08 02 82 18 20 19 87 13 12 70 36 21 61 92 04 แล้วก็38นะครับอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนนะครับงวดนี้ เป็นงวดที่6นะครับดับ2ตัวบน30ชุดนะครับของอาจารย์ธนกร เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับเลขดับ2ตัวบนสายแข็งนะครับของอาจารย์ธนกร ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ